บราซิลกันบ้างนะฮะ ประธานาธิบดีรูอิส อินาซิโอ ลูลา ดาซิลวาของบราซิล เดินทางออกจากบราซิลครับไปเยือนจีนอย่างเป็นทางการนับว่าเป็นการพบปะกันระหว่างจีนนะฮะกับทางบราซิลประเทศยักษ์ใหญ่ คือจีนเนี่ยอยู่ในเอเชียนะครับแล้วก็บราซิลเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดในลาตินอเมริกา โดยจีนยังเป็นประเทศคู่ค้าใหญ่ที่สุดของบราซิลด้วยนะครับกำหนดการสำคัญที่สุดในการเยือนจีนก็คือการพบปะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนในวันศุกร์ที่ 14 เมษายนนี้ คาดว่าผู้นำทั้งสองก็จะหารือความขัดแย้งในยูเครน โดยทั้งจีนและบราซิลต่างหวังครับว่าจะเป็นตัวกลางคลี่คลายความขัดแย้งนี้ ลูลากล่าวก่อนออกเดินทางครับว่าเขาจะกระชับความสัมพันธ์กับจีนที่แน่นแฟ้นอยู่แล้ว ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะเชิญประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเยือนบราซิลด้วยครับ เพื่อให้ผู้นำจีนรู้จักบราซิลมากยิ่งขึ้น และบราซิลจะเสนอโครงการต่างๆ ต่อประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการลงทุนของจีน ด้านเจ้าหน้าที่ของบราซิลกล่าวว่าเป้าหมายหลักของการเยือนจีนเป็นเวลา 4 วันนี้ก็คือการสร้างความหลากหลายทางความสัมพันธ์ด้านการค้าระหว่างกัน เพราะว่าจีนก็คือลูกค้าใหญ่สุดของบราซิล โดยเฉพาะถั่วเหลืองแล้วก็แร่เหล็ก นอกจากนี้ลูลาก็ยังนำผู้แทนภาคธุรกิจเดินทางมาด้วย 240 คนครับ ส่วนใหญ่มาจากภาคการเกษตร แล้วก็ยังมีผู้แทนจากกระทรวงต่างๆ เดินทางมาด้วยอีกหลายสิบคนรวมถึงประธานวุฒิสภาของบราซิลด้วย มีการคาดการณ์ครับว่าสองชาติจะลงนามข้อตกลงมากกว่า 20 ฉบับ ครอบคลุมตั้งแต่ด้านสาธารณสุขเกษตร การศึกษา การเงินอุตสาหกรรมวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีนั่นเองนะครับเนี่ยฮะเราก็มีการรายงานความสัมพันธ์ของทางกลุ่มบริกนะครับที่น่าจับตามองนะฮะประเทศยักษ์ใหญ่นะครับที่มีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน แล้วก็สองประเทศนี้นะฮะบราซิลกับทางจีนเองเนี่ยก็น่าคาดว่าจะเป็นตัวกลางแหละ พยายามหาข้อยุติความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเพราะว่ารัสเซียก็อยู่ในกลุ่มบริกด้วยเช่นกันนะครับ